สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมุมมองจากคอลัมน์เปลวสีเงินในไทยโพสต์นะคะ เออซึ่งวิเคราะห์การเมืองไทยได้เผ็ดร้อนทีเดียวค่ะ
ครับ เขามองว่าทั้งฝ่ายค้านที่เขาเรียกว่าพรรคประชาชนนะนะกับฝั่งรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยอืมมีปัญหาพอๆกันเลย
เป็นอุปสรรคต่อประเทศบ้างกันเถอะนะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลวันนี้ก็คือเป็นการตีความเป็นมุมมองของผู้เขียนท่านนี้นะครับ ซึ่งก็มีสไตล์มีจุดยืนชัดเจน
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็จะมาลองสกัดประเด็นหลักๆ ดูว่าเขามองยังไง มีข้อวิจารณ์อะไรบ้าง
ครับ รวมถึงเรื่องคดีความสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับนายกด้วย ที่เขาหยิบยกมาพูดถึง
น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มที่ประเด็นแรกเลย ข้อวิจารณ์ต่อสิ่งที่เขาเรียกว่าพรรคประชาชน เหมือนเขาจะเน้นเรื่องการกระทบสถาบันหลักนะคะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ถูกต้องครับ อันนี้ชัดเจนมากในมุมของผู้เขียนนะ เขาก็ยกตัวอย่างพฤติกรรมสสมาประกอบด้วย
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็มีเรื่องตั้งคำถามบทบาททหารตอนเออความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชานะครับ แล้วก็เรื่องคัดค้านการบริจาคลวดหนามให้กองทัพ
อืม ซึ่งผู้เขียนเขาตีความว่ามัน เอ่อ ไม่เหมาะสม อาจจะกระทบความมั่นคงได้
นอกจากเรื่องทหารความมั่นคงแล้ว เหมือนเขาจะให้น้ำหนักเรื่องศาสนาพุทธเป็นพิเศษด้วยนะครับ เห็นมีตัวอย่างเรื่องงบประมาณ
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ผู้เขียนให้ความสำคัญมาก กรณีสสนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจ เสนอตัดงบโครงการเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ห้า ล้านบาท
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องถ้อยคำด้วยใช่ไหมคะ
ครับ คือมีคำพูดที่ผู้เขียนมองว่ารุนแรงมาก คือไปกราบอะไรก็ไม่รู้
โห
ผู้เขียนตีความว่านี่คือดูหมิ่นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาเลยนะ
แล้วเรื่องที่สสนนท์ออกมาขอโทษล่ะคะ เขาว่ายังไงบ้าง
ผู้เขียนนี่เอ่อไม่ยอมรับเลยครับ
ไม่ยอมรับเลยเหรอคะ
ครับ เขาให้เหตุผลว่าการอภิปรายเนี่ยมันต้องเตรียมตัวมา ไม่ใช่จะมาอ้างว่าประมาทง่ายๆ
อืม
ซึ่งก็สะท้อนมุมมองเขาละครับว่าการกระทำแบบนี้มันเหมือนบ่อนเซาะศาสนา เป็นเรื่องร้ายแรงสำหรับสส
ฟังดูมุมมองต่อฝ่ายค้านนี่เข้มข้นมากนะคะ ตีความไปถึงเรื่องสถาบันหลักเลยทีเดียว
ครับผม แล้วพอหันมามองฝั่งรัฐบาลล่ะคะ ผู้เขียนวิจารณ์หนักเหมือนกันไหม หรือว่าคนละแบบ
หนักไม่แพ้กันครับ แต่คนละมุม รัฐบาลนี่เขามองว่าเป็นรัฐบาลเพื่อทักษิณ
อ่าฮะ
และก็พุ่งเป้าไปที่ความล้มเหลวในการบริหารประเทศ โดยเฉพาะเรื่องเอ่อเศรษฐกิจปากท้อง
ค่ะ
เขาอ้างว่ารัฐบาลขาดความน่าเชื่อถือ ขาดศรัทธาจากประชาชนไปแล้ว
แล้วเรื่องความมั่นคงล่ะคะ
เรื่องความมั่นคงเขาก็ยังย้ำว่าต้องพึ่งกองทัพอยู่ดีครับ เหมือนกับว่ารัฐบาลยังจัดการตรงนี้ไม่ได้
มีอีกประเด็นใหญ่ที่ผู้เขียนให้ความสนใจมาก คือคดีของคุณแพทองธารชินวัตรกับศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้เขามองยังไงคะ
ครับ เขาเชื่อมโยงกับคลิปที่คุยกับฮุนเซนนะครับ ที่มีคำพูดว่าจะเอาอะไรให้บอก อิงได้เลย จะจัดการให้
อืม
ผู้เขียนเขาตีความว่าอาจจะมีนัยยะเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน และก็ติดตามกระบวนการศาลใกล้ชิดเลยครับ ที่นัดให้การนัดฟังคำวินิจฉัยเดือนสิงหาคมนี้
เห็นมีการพูดถึงเรื่องการลาออกก่อนตัดสินด้วย
ต่อตำแหน่งนายก แล้วก็รมววัฒนธรรมด้วย
ค่ะ มีจุดไหนที่เขาเน้นเป็นพิเศษไหมคะ
จุดที่เขาเน้นคือการให้การสัตย์ต่อหน้าศาลละครับ ที่เขาใช้คำว่าไม่มี iPad ช่วย เหมือนเป็นการพูดถึงความท้าทายตรงนั้น
ฟังดูแล้วในสายตาผู้เขียนคอลัมน์นี้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านที่เรียกว่าพรรคประชาชน ก็คือเอ่อมีปัญหาทั้งคู่เลย
ใช่เลยครับ บทสรุปเขาคือมองว่าทั้งสองฝ่ายกลายเป็นส่วนเกิน เป็นตัวถ่วงของสังคมไปแล้ว
เป็นที่พึ่งไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ครับ แล้วเขาก็แสดงความเชื่อมั่นไปที่เอ่อสถาบันกองทัพกับพลังของประชาชนมากกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ นี่ก็เป็นแก่นคิดหลักๆ ที่เราสกัดมาจากมุมมองในคอลัมน์เปลวสีเงินนะคะ ซึ่งสะท้อนความผิดหวังต่อทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านหลักชัดเจนมาก
มองว่าการเมืองมันเหมือนเป็นสุญญากาศแบบนี้ การที่เขาฝากความหวังไว้กับทหารและประชาชนเนี่ย มันอาจจะสะท้อนนัยยะบางอย่าง
ว่าเขาอยากเห็นทิศทางประเทศเป็นแบบไหน
ประมาณนั้นครับ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เป็นการนำเสนอความคิดจากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันนะครับ ไม่ใช่จุดยืนของเราแต่อย่างใดครับ
ค่ะ ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อได้ค่ะ